เทคนิคการใช้สถานการณ์จำลองในการสอนการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต Virtual Simulation as Teaching Technique for Critical Care Patient Nursing โดยอาจารย์มโนวันมากมา อาจารย์อภิริยาคำแฝงและผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร จุฑาภรณ์ขวัญสัง คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย การจำลองสถานการณ์ทางการแพทย์ Medical Simulation เป็นเทคนิคที่นำสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์มาจำลองในรูปแบบเสมือนจริง เพื่อฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ เช่น แพทย์พยาบาล โดยมีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญ เช่น หุ่นจำลองสรีระของมนุษย์ ระบบเสมือนจริง Virtual Reality วี อาร์ และการนำเทคโนโลยีมาผสานระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและความเสมือนจริงเข้าด้วยกัน Augmented Reality เอ อาร์ เพื่อสร้างสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงให้มากที่สุด และเป็นประโยชน์ต่อทางการแพทย์ในปัจจุบัน ซึ่งการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตในหอผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู ต้องการทักษะที่ซับซ้อนทั้งด้านความรู้เฉพาะทางความสามารถในการประเมินสถานการณ์เฉพาะหน้า รวมถึงการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและถูกต้อง ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ โดยทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียมีแนวคิดในการพัฒนาการใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริงในการสอน โดยเน้นการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจและการปฏิบัติการพยาบาลในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริง โดยการใช้สถานการณ์จำลองในการสอนการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต มีวัตถุประสงค์การเรียนรู้คือ เพิ่มความเชี่ยวชาญในการวินิจฉัยและการรักษา ลดความเสี่ยงเรียนรู้ข้อผิดพลาดก่อนการรักษาจริง ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นทีม การประเมินและติดตามผลการฝึก ขั้นตอนการสอนด้วยการใช้สถานการณ์จำลองในการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม สอง ขั้นดำเนินการ สาม ขั้นประเมินผล หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อมมีการเตรียมผู้สอนด้านความรู้การจัดสถานการณ์จำลองและการวัดประเมินผลวัตถุประสงค์ ซึ่งอาจารย์ที่จัดการสอนเข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอนด้วยการใช้สถานการณ์จำลอง รวมทั้งออกแบบสถานการณ์จำลองการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ผู้สอนมีการวางแผนในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่นำสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมาใช้เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติและพัฒนาทักษะในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ผู้เรียนจะได้รับการชี้แจงวัตถุประสงค์และข้อตกลงในการเรียน และอธิบายขั้นตอนในการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลองการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต สอง ขั้นดำเนินการประกอบไปด้วย การแนะนำตัว Pre-brief ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ผู้สอนแนะนำผู้เรียนในเรื่องวิธีการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลอง ผู้สอนที่ควบคุมฐานอธิบายขั้นตอนกิจกรรม การลงปฏิบัติ Scenario Running ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ผู้เรียนจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้สอนหรือเจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการ เช่นบทบาทสมมุติเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ การสรุปการเรียนรู้ debriefing ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สาม ขั้นประเมินผล evaluation จะใช้แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเพื่อประเมินความรู้ แบบประเมินทักษะการปฏิบัติและการใช้วิดีโอย้อนหลังเพื่อดูความผิดพลาดของตนเองเพื่อนำกลับไปปรับปรุงในครั้งต่อไป ผลการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง นักศึกษามีความรู้ในเรื่องการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตเพิ่มขึ้นจากแบบทดสอบความรู้ก่อนและหลังเรียน พบว่าหลังเรียนมีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ พี ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง นักศึกษามีคะแนนประเมินพฤติกรรมในเกณฑ์ดี สาม แบบประเมินความพึงพอใจของนักศึกษาต่อการจัดการเรียนรูปแบบสถานการณ์จำลอง มีความพึงพอใจมากเท่ากับ สี่ แปดสิบห้า บวกหรือลบศูนย์ สามสิบห้า สี่ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังเพื่อปรับปรุงการเรียน สรุปและอภิปราย คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียได้ใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริงในการสอนการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ข้อดีสำหรับนักศึกษาพยาบาลคือ สร้างทักษะทางคลินิกในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สามารถฝึกทำหัตถการที่ซับซ้อนเช่น ซี พี อาร์ การใช้เครื่อง defibrillator และการให้ยาได้บ่อยครั้ง พัฒนาทักษะการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาในภาวะวิกฤต ฝึกคิดวิเคราะห์และตัดสินใจแบบเร่งด่วน ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมและการสื่อสาร นักศึกษาเรียนรู้บทบาทต่างๆในทีมสุขภาพ มีการสะท้อนคิดหลังฝึกปฏิบัติช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเพื่อปรับปรุงในครั้งต่อไป คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ